สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการเตรียมตัวก่อนเข้ารับการตรวจสมรรถภาพการได้ยินในงานอาชีวอนามัยกันนะคะ โดยพยาบาลพี่ลูกแก้ว พยาบาลวิชาชีพเกษินีกิติบาล กลุ่มงานอาชีวเวชกรรม โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาค่ะ การจัดทำวิดีโอนี้ เพื่อให้เกิดความเข้าใจในการเตรียมตัวก่อนเข้ารับการตรวจสมรรถภาพการได้ยิน ในการจัดบริการการตรวจในงานอาชีวอนามัย ที่เป็นไปตามมาตรฐานเดียวกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะว่า การตรวจสมรรถภาพการได้ยินคืออะไร การตรวจสมรรถภาพการได้ยินในงานอาชีวอนามัย เป็นการตรวจการนำเสียงผ่านทางอากาศ ซึ่งเป็นการตรวจความสามารถในการได้ยินเสียงที่เบาที่สุดที่ความถี่ต่างๆ ที่เรียกว่า ขีดจำกัดการได้ยินหรือ hearing threshold พวกเราสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเราต้องตรวจสมรรถภาพการได้ยินกันด้วย การตรวจสมรรถภาพการได้ยิน เป็นการตรวจเพื่อเฝ้าระวัง และคัดกรองโรคจากการทำงานในกลุ่มพนักงานที่สัมผัสเสียงดังค่ะ อีกทั้งเพื่อช่วยให้เราทราบการเปลี่ยนแปลงของการได้ยิน ก่อนเกิดความเสียหายอย่างถาวร หรือเกิดปัญหาที่เรียกว่า noise induced hearing loss ค่ะ การเตรียมตัวก่อนเข้ารับการตรวจสมรรถภาพการได้ยินอย่างถูกวิธี มีความสำคัญและมีประโยชน์อย่างไรไปฟังกันนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ จะช่วยให้เราได้รับผลการตรวจที่มีประสิทธิภาพ เพราะการเตรียมตัวที่ถูกวิธีจะทำให้สภาพร่างกายของผู้เข้ารับการตรวจมีความพร้อม 2. ช่วยเฝ้าระวัง ป้องกันภาวะหูหนวกชั่วคราว หรือที่เรียกว่า temporary threshold shift ซึ่งอาจจะบิดเบือนผลการตรวจได้นะคะ 3. ช่วยป้องกันการวินิจฉัยผิดพลาดจากการไม่ได้พักหูจากเสียงดัง ซึ่งทำให้เราเข้าใจผิดได้ว่าเริ่มมีปัญหา ภาวะหูเสื่อม noise induced hearing loss ทั้งที่เป็นเพียงภาวะชั่วคราวเท่านั้นค่ะ และข้อที่ 4 สามารถเปรียบเทียบผลการตรวจในแต่ละปีได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในการตรวจติดตามประจำปี ในกลุ่มพนักงานกลุ่มเสี่ยง การเตรียมตัวที่เหมือนกันทุกปี จะช่วยให้ผลการตรวจมีความต่อเนื่องนะคะ 5. การเตรียมตัวก่อนการตรวจสมรรถภาพการได้ยินอย่างถูกวิธีนั้น จะช่วยให้บุคลากรทางการแพทย์สามารถที่จะวางแผนดูแล ติดตาม ป้องกัน หรือฟื้นฟูสมรรถภาพการได้ยินได้อย่างถูกต้อง 6. ส่งเสริมความร่วมมือของผู้เข้ารับการตรวจ ให้มีความรู้เกี่ยวกับการเตรียมตัวก่อนการตรวจ เพื่อให้เกิดความเข้าใจ ความสำคัญของการดูแลสุขภาพตนเองของการตรวจสมรรถภาพการได้ยินนะคะ 7. การเตรียมตัวที่ดีส่งผลให้เกิดผลการตรวจที่มีคุณภาพ ซึ่งจะช่วยเป็นข้อมูลในการวางแผนการควบคุมระดับเสียงในสถานประกอบการ ในการวางแผนป้องกันและดำเนินการตามมาตรการอนุรักษ์การได้ยินค่ะ แนวทางการเตรียมตัวก่อนเข้ารับการตรวจสมรรถภาพการได้ยิน ผู้เข้ารับการตรวจจะต้องไม่สัมผัสเสียงดังก่อนเข้ารับการตรวจทั้งจากที่บ้านและที่ทำงานอย่างน้อย 12 ชั่วโมงหรือมากกว่าค่ะ หากมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเข้าไปปฏิบัติงานในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงเรื่องเสียงดัง อนุโลมให้เข้าไปปฏิบัติงานได้ แต่จะต้องใส่อุปกรณ์ปกป้องการได้ยิน และต้องไม่เกินกว่า 4 ชั่วโมงนะคะ ควรงดดื่มแอลกอฮอล์และเฝ้าระวังการใช้ยาที่มีผลต่อระบบประสาท เนื่องจากอาจส่งผลต่อการตอบสนองต่อสัญญาณเสียงที่ใช้ในการตรวจค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอและผ่อนคลายก่อนเข้ารับการตรวจ สภาพร่างกายของผู้ที่ปฏิบัติงาน หรือผู้เข้ารับการตรวจสมรรถภาพการได้ยิน ควรอยู่ในภาวะปกติ จะต้องไม่มีไข้หรือมีอาการหูอื้อในช่วงที่เข้ารับการตรวจนะคะ ก่อนเข้ารับการตรวจสมรรถภาพการได้ยิน ช่วงระหว่างนั่งรอ 5-15 นาทีนั้น ผู้เข้ารับการตรวจควรอยู่ในพื้นที่ที่มีความสงบเงียบ ไม่พูดคุยหยอกล้อเสียงดัง ใช้โทรศัพท์ หรือใช้หูฟังที่เปิดเพลงเสียงดังค่ะ และหากมีอาการกลัวที่แคบ ควรแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนเข้ารับการตรวจสมรรถภาพการได้ยิน เพื่อความปลอดภัยของผู้เข้ารับบริการนะคะ สำหรับข้อควรระวังและสิ่งที่ไม่ควรทำก่อนเข้ารับการตรวจสมรรถภาพการได้ยินค่ะ 1. เราไม่ควรฟังเสียงดัง หรือเข้าไปในพื้นที่ที่มีเสียงดัง โดยไม่ใส่อุปกรณ์ป้องกันเสียง หากจำเป็นที่จะต้องเข้าไปปฏิบัติงานจริง ควรสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันเสียงดังอย่างถูกวิธี และการปฏิบัติงานต้องไม่เกินกว่า 4 ชั่วโมงค่ะ ไม่ควรละเลยอาการผิดปกติที่เป็นอยู่ เช่น อาการหูอื้อ หูอักเสบ หากเป็นอยู่ควรทำการรักษาให้หายก่อนมาเข้ารับการตรวจสมรรถภาพการได้ยินค่ะ และที่สำคัญก็คือ หากมีอาการใดๆ ที่มีการเจ็บป่วยที่เกี่ยวข้องกับหู ทั้งในอดีตและปัจจุบัน เราไม่ควรละเลยที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ และทั้งหมดนี้ในการเตรียมตัวก่อนเข้ารับการตรวจสมรรถภาพการได้ยิน ที่เป็นไปตามมาตรฐาน จะช่วยให้ผู้รับบริการได้ผลการตรวจที่มีคุณภาพและปลอดภัยค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากกลุ่มงานอาชีวเวชกรรม โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา และโรงพยาบาลเครือข่ายคลินิกโรคจากการทำงาน เขตสุขภาพที่ 4 และทั้งหมดนี้คือข้อมูลดีๆ ที่เราอยากมอบให้ทุกท่าน หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม กรุณาติดต่อ กลุ่มงานอาชีวเวชกรรม โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา หรือโรงพยาบาลเครือข่ายคลินิกโรคจากการทำงาน เขตสุขภาพที่ 4 ใกล้บ้านท่าน ขอขอบคุณสำหรับการเตรียมตัวที่มีประสิทธิภาพก่อนเข้ารับการตรวจสมรรถภาพการได้ยิน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ